ผมจะมาสอนวิธีการอัดคลิปนะครับ ง่ายๆครับ คุณแค่กดเข้าไป เข้า Play Store นะครับ แต่ที่สำคัญ ถ้าจะลงได้ต้องมี YouTube ด้วยนะครับ งั้นจะลงไม่ได้ แล้วก็พิมพ์เข้าไป M M อะไรเนี่ย ไม่รู้นะครับ งั้นผมจะเอาเป็น พิมพ์เข้าไปนะครับ A ตามนี้นะครับ A Z C เอ้ย A Z S C R E E N R E C O R B E R นะครับ เข้ามานี่นะครับ นี่นะครับ เกมบันทึกวิดีโอนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บันทึกการเล่นเกมของคุณ ผู้ใช้กว่า 15 ล้านคนกำลังสร้างวิดีโอจำนวนมากด้วย อะไรไม่รู้นะครับ ผมอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ นี่นะครับ ก็มีคนเข้าเยอะอยู่ กดติดตั้งเลยนะครับ ฟรีนะครับ ฟรีนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงไปนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ต้องเลื่อนละ ไม่ต้องเลื่อนแล้วนะครับ มันต้องเชื่อมกับคอมด้วยนะครับ อันนี้ถ้าไม่เชื่อมก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ถ้าคุณจะใช้งานใช่ไหมครับ สมมติว่านี่ผมอัดคลิปแล้วนะครับ อัดคลิปแล้ว แล้วมันจะมีอันนี้ขึ้นใช่ไหมครับ คุณก็กด หรือไม่ใช่ดิ ผมต้องสอนวิธีเข้าก่อน พอคุณเชื่อมกับคอมเสร็จแล้ว เข้าไป เข้าไป พอเข้าปุ๊บ มันก็จะมีอะไรพวกนี้คุณก็เลื่อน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 ก็กดที่เริ่มการใช้งานแล้วมันก็จะมีพวกนี้ขึ้น แล้วคุณก็ใส่รหัส ข้างบนคุณใส่อะไรก็ได้ ให้มันมีภาษาอังกฤษและตัวเลขนะครับ แล้วก็ข้างล่างคุณก็ใส่ให้มันเหมือนข้างบน ถ้าคุณจำได้ แล้วจากนั้นก็มันจะมีแบบนี้ขึ้นเหมือนผมนะครับ แล้วคุณก็ถ้าคุณจะอัดคลิป คุณก็กดเข้าไปตรงนี้แล้วมันก็จะโหลด แล้วมันก็จะมีอันนี้ขึ้นนะครับ ที่เป็นตัว M นี้ แล้วคุณก็อ่านอ่านอ่านไป สมมติว่า วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้ รายการนี้ ผมชื่ออะไรพวกนี้นะครับ แนะนำตัว แล้ว พอคุณอ่านเสร็จใช่ไหมครับ ก็กด